โซเชียลแห่ยินดี หมากคิมขึ้นบ้านใหม่พร้อมเข้าพิธีหมั้น อีกไม่กี่วันพร้อมแต่ง เป็นวินาทีแห่งความสุขอีกครั้งของคู่รักดาราอย่างหมากปริญและสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ล่าสุดได้มีการจัดพิธีขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับงานพิธีหมั้น และผูกข้อไม้ข้อมือตามแบบพิธีของชาวเหนือ ซึ่งงานนี้ก็มีทั้งบรรดาเพื่อนดาราและรวมไปถึงญาติมิตรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาร่วมงานเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยบรรยากาศของความสุขและความอบอุ่นเป็นอย่างมาก โดยงานวิวาห์ของทั้งคู่นั้นจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว ซึ่งทางด้านของแฟนคลับและชาวสังคมออนไลน์รวมไปถึงเพื่อนดารา ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีกับทั้งคู่เป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เดินมาเลยครับเดินมา
สาธุ ผมต้องตะโกนพูดว่าอะไรไหม รวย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 
ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ